สวัสดีครับ ศูนย์ประสานงานการท่องเที่ยวรถไฟความเร็วสูงลาวจีนนะครับ วันนี้ก็ขอเสนอเมือง 10 เมืองน่าเที่ยวสำหรับตามเส้นทางรถไฟความเร็วสูงลาวจีนนะครับ ซึ่งผมดร.สมนึก นนธิจันทร์นะครับ ซึ่งเป็นผู้ประสานงานของ ห้างหุ้นส่วนจำกัดสร้างเสริมการศึกษาและพัฒนาวิชาชีพครูร่วมกับสถาบัน ไอเวิลด์นะครับ เป็นผู้ประสานงานในประเทศไทยกับลาวท็อปทราเวลนะครับ ซึ่งตอนนี้เราจะขอแนะนำเมืองสำคัญที่น่าท่องเที่ยว สำหรับนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศนะครับ ที่จะเข้ามาท่องเที่ยวตามรถไฟฟ้าความเร็วสูงลาวจีนในวันนี้นะครับ เมืองที่เราจะแนะนำวันนี้ก็คือเมืองวังเวียงนะครับ วังเวียงเนี่ย หลายคนก็ได้ยินชื่อ แต่ส่วนใหญ่ก็ยังไม่ค่อยได้ไปกันนะครับ คือหมายความว่าเมืองวังเวียงยังเป็นเมือง ท่องเที่ยวที่คนไทยยังไม่คุ้นมากเท่าไหร่ แต่ว่าคนที่เคยมาก็มาบ่อยๆ เพราะว่าติดใจในเส้นทางนะครับ ก็วังเวียงก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับเมืองปายของเราเนี่ยครับ เมืองปายแม่ฮ่องสอนก็มีธรรมชาติที่สวยงาม แล้วก็เป็นเมืองที่เป็นอยู่กลางเขานะครับ ระหว่างเวียงจันทร์ไปที่วังเวียงเนี่ย ผ่านโพนฮุงก็ถึงวังเวียงประมาณ 80 กิโลเมตรนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 40 นาทีนะครับ ก็ท่านจะได้รู้จักวังเวียงในสัญลักษณ์ของบอลลูนนะครับ เมืองบอลลูนของลาว ของไทยนี่แทบจะไม่ค่อยได้มีนะครับ แต่วังเวียงเนี่ยทางจีนเนี่ยมาลงทุนเรื่อง นักขี่การขี่บอลลูนเนี่ยมานานแล้วนะครับ หลายเป็น 10 ปีแล้วนะครับ แล้วก็เป็นเมืองที่ เรียกว่าเรียกแขกนะครับ หมายความว่ามีแขกมาเที่ยวในเมืองวังเวียงเนี่ย มาก เท่ากับว่าเมืองปายเราเท่าไหร่ เมืองวังเวียงก็เท่านั้น แล้วก็บรรยากาศหรือว่าภูมิประเทศก็ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ เมืองวังเวียง เสร็จแล้วนอกจากบอลลูนเราก็จะมีบูรากูน ก็คือแหล่งน้ำใสที่นักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างประเทศที่หลบไปอยู่ตรงนั้น เข้าไปเที่ยวนะครับ กระโดดน้ำลงไปในบ่อน้ำ เรียกว่าบูรากูนเนี่ยนะครับบลูก็เป็นน้ำสีเขียวนะครับ เป็นน้ำสีน้ำเงินใส ลึกนะครับ แล้วก็มีความเย็น เสร็จแล้วก็จะมี เรียกว่าที่พักผ่อน ขอบ แม่น้ำนะครับ เป็นแม่น้ำที่ไหล เป็นแม่น้ำซองนะครับ ไหลผ่านกลางเมืองข้างๆเมือง ซึ่งก็เป็นที่ไปของนักท่องเที่ยว เสร็จแล้ว กลางคืนก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นเหมือนกับในต่างประเทศนะครับสำหรับ คู่บ่าวสาวหรือว่านักท่องเที่ยวที่สนใจก็ไปเที่ยวสนุกสนานกัน แล้ว อีกอันหนึ่งนะครับที่น่าตื่นเต้นสำหรับนักท่องเที่ยวที่วังเวียงก็คือ หนามชัยหรือผาหนามชัย ซึ่งเป็น ทางขึ้นนะครับ เรียกว่าวิบากเลยล่ะนะครับ ท่านก็ต้องไปเหมือนกับว่าเผชิญโชคหรือว่าเผชิญภัยอะไรกันสักหน่อยดู แม่น้ำดูภูเขานะครับ ดูเมือง นั่งอันนี้เป็นแหล่ง นั่งดูวิวข้างกับที่พักนะครับ ที่พักซึ่งก็มีหลายที่แล้วก็น่าสนใจทั้งหมดนะครับ ขึ้น ไป ผาหนามชัยเนี่ยก็จะเห็นบรรยากาศนะครับ ถ้าไปเช้าๆเนี่ยตี 4ตี 5เดินขึ้นไปสว่างพอดีก็จะมีหมอกสวยงามนะครับ น่าสนใจเพราะว่า ของเราเนี่ยกว่าจะหาได้นะกว่าจะหาเจอกว่าจะไปถึงไกลนะครับ แต่จากเวียงจันทร์มาวังเวียงใช้เวลา 30 นาทีนะ จะมี 2 เส้นทางนะครับทางเส้นทางรถไฟฟ้าความเร็วสูง แล้วก็ทางด่วนจากเวียงจันทร์ก็จะมีไปถึงทันที เพราะนั้นการพักผ่อนที่วังเวียงนะครับ สนุกสนานชอบแบบไหนไปแบบนั้นครับ เรือคายักนะครับ มีแหล่งน้ำ ให้เราหัดขี่พายเรือ เรียกว่าสร้างบรรยากาศนะครับ จะขี่แบบเรือเร็วเรือช้านี่ได้หมดนะครับ นักท่องเที่ยวที่ชอบไปก็พักผ่อนเป็นทั้งส่วนตัวแล้วก็ไปเป็นคู่ ไปเป็นทีมนะครับ ทีมงานทีมคณะทำงาน ซึ่ง หลากหลายความชอบนะครับ ไปได้หมดที่ วังเวียงนะครับเนี่ยตรงนี้ก็ผาน้ำชัยอีกมุมหนึ่ง ซึ่ง ก็เรียกว่ามองไปที่เมืองวังเวียงไกลๆเห็นชัดเจนนะครับ บรรยากาศแล้วก็ความสวยงามของภูมิประเทศ มีการเข้าไปสร้างเรียกว่า อนุสรณ์สำหรับส่วนตัวไว้นะครับ ใครที่ไปถึงแล้วเนี่ยถือว่าผ่านเส้นทางที่วิบากสูงสวยงามแล้วก็เมืองสูงของวังเวียงนะครับเสร็จแล้วก็มีบางที่นะครับที่เราไปเที่ยวในถ้ำเช่นถ้ำจังเนี่ยก็เป็นถ้ำที่สวยงามถ้ำหนึ่ง มีแม่น้ำมีเส้นทางน้ำไหล แล้วก็มีห้องโถงใหญ่นะครับ มี งอกหินงอกหินย้อยสวยงามนะครับ ไปแล้วก็ไปอีกนะครับ อันนี้ก็ให้ดูภาพทางขึ้นนะครับผาน้ำชัย นะครับค่อยได้มาถึงแล้วค่อยได้มารอดแล้วนะมารอดมาฮอดของเราเนี่ยนะครับเขาก็จะมีป้ายบอกว่ามาถึงต้องถ่ายรูปไว้แล้วก็เส้นทางขึ้นลักษณะ นะครับ ขึ้นไปแล้ว ใช้เวลาสักเกือบชั่วโมงนะครับ ประมาณ 5 กิโลได้นะ 4-5 กิโลนะครับ ทางเดินขึ้น ถือว่า สมบุกสมบันไม่ธรรมดานะครับแต่ถือว่าวัยรุ่นไปนี่ก็ชอบเลยนะครับ ขึ้นถึงผาน้ำชัยนะครับ ดูวิว แล้วก็อาจจะมีเก็บภาพสวยๆไว้ได้เยอะแยะนะครับ มีการทำที่พักสำรองเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวถ่ายภาพนะครับ ดูบรรยากาศรวมอิ่มนะครับ เสร็จแล้วค่อย กลับลงมาจากผาหนามชัยนะครับ เพราะนั้นไปวังเวียงนะครับ นอกจากจะ <coughs> เข้าถ้ำนะครับ เล่นน้ำนะครับ มีห่วงยางเล่นน้ำมี เรือคายักมีบอลลูนนะครับ มีการท่องเที่ยวประจนภัยบนผาน้ำไทยเนี่ยก็เป็นสิ่งจูงใจของ <coughs> นักท่องเที่ยวหลากหลายนะครับ <coughs> ซึ่งเราก็ได้เห็นภาพความสวยงามแล้วก็ บรรยากาศของวังเวียงแล้วนะครับส่วนที่พักนอนเลือกได้หลายรูปแบบหลายสไตล์ก็คือ หรูๆก็พออยู่หรือพออยู่ได้หรือพอหรูแล้วยังมีบรรยากาศเนี่ยนะครับทางเดินเข้าไปที่พักส่วนหนึ่งก็จะเห็นบรรยากาศเสร็จแล้วก็มี ห้องพักอยู่ ในบรรยากาศนี้นะครับเพื่อที่จะเห็นภาพของ ภูเขาแล้วก็บรรยากาศต่างๆของเมือง วังเวียงเนี่ย น่าสนใจนะครับนี่ก็มีทุ่งนามีอะไรที่จัดไว้ให้สำหรับ นักท่องเที่ยวเพราะนั้นการไปเที่ยววังเวียงแม้จะใกล้แต่เราต้องจองนะครับเนื่องจากว่าบางทีก็อาจจะรับแขกเมืองไม่ทันเพราะว่าเรา <coughs> เองก็ต้อง <coughs> มีหลายกลุ่มที่จะเข้าไปนะครับเพราะนั้นเที่ยววังเวียงเห็นบรรยากาศตั้งแต่พื้นบ้านพื้นเรียกว่าพื้นเมืองไปจนถึงบรรยากาศที่เป็นสากลนะครับ <coughs> เป็นได้ทั้งหมดเนื่องจากว่ามีแขกชาวต่างชาติมา <coughs> เยอะแยะนะครับแล้วก็ตลาดกลางคืนหรือตลาดมืดที่เราเรียกกันเนี่ยนะครับที่วังเวียงก็น่าสนใจนะครับมีข้าวของให้เลือกซื้อเป็นสัญลักษณ์เป็น เรียกว่าเอาไว้เป็นที่ระลึกสำหรับเที่ยววังเวียงก็ได้นะครับยามค่ำคืนยามหัวค่ำบรรยากาศก็ น่าหลงไหลนะครับไม่แพ้ที่อื่นนี่คือวังเวียงที่เราชวนให้ท่านไปตามรถไฟฟ้าความเร็วสูงซึ่ง ถ้าลงมาจาก หลวงพระบางหรือทาง บ่อเต็นนะครับ อุดมชัยพวกนี้ก็ ใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงนะครับแต่ถ้ามาจากเวียงจันทร์ใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงก็ประมาณ 30-40 นาทีนะครับมีที่เล่นเนี่ยนะครับในช่วงสงกรานต์ก็จะมานั่งกินอยู่เป็นแพนะครับข้างกับแม่น้ำซอง ก่อนที่จะไหลลงไปในที่ต่างๆนะครับก็มีบรรยากาศของชาวลาวเนี่ยอึกกระทึกนะครับคลึกครื้นนะครับพายเรือด้วยนั่งกินไปด้วยคนพายก็พายเล่นตรงนี้นะครับ น้ำตื้นน้ำใสมาคนมานั่งกินข้าวมาเป็นกลุ่มเป็นทีม นะครับคู่หนุ่มสาวหรือว่าทีมงานอะไรต่างๆก็มาได้นั่นก็คือวังเวียงนะครับ ศูนย์ประสานงานการท่องเที่ยวรถไฟฟ้าลาวจีนของเราก็ขอแนะนำเมืองที่น่าเที่ยวอีกเมืองหนึ่งนะครับเป็นเมืองที่4คือวังเวียงนะครับซึ่งเป็นเมืองสำคัญของลาวอยู่แล้วนะครับมี ข้อสงสัยหรือข้อที่จะซักถามนะครับดร.สมนึกจันทร์และทีมงานยินดี รอตอบคำถามทุกท่านด้วยความยินดีนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะ เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับก็ขอใช้คำว่าสบายดีเช่นเดิมนะครับสบายดีก็คือสวัสดีของชาวลาวนั่นเองสำหรับการนำเสนอวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ